อ่าต่อไปอีกหนึ่งหัวข้อนะคะสารสนเทศทางอุตุนิยมวิทยาของประเทศไทยอีกหนึ่งแหล่งก็คือ เรดาร์ตรวจอากาศนะคะเรดาร์ตรวจอากาศลักษณะของเรดาร์เป็นยังไงลักษณะของเรดาร์ก็จะมีลักษณะที่แบบว่า เป็นอย่างนี้นะคะเป็นเอ่อเหมือนหอ หอคือสูงขึ้นไปนะคะแล้วก็มีเอ่อตัวเรดาร์ไว้รับส่งสัญญาณอยู่ด้านบนนะคะมีการรับส่งสัญญาณนะคะเพราะฉะนั้นเอ่อภายในประเทศเราก็มีหอเรดาร์เนี่ย ไม่ไม่ได้เยอะมากนะคะไม่ใช่มีทุกจังหวัดทุกอำเภอนะคะมีบางที่เฉพาะที่นะคะคราวนี้เรดาร์เนี่ยข้อมูลจะออกมาเป็นยังไงเรดาร์ข้อมูลก็จะออกมาเป็นเฉดสี นะคะเฉดสีเนี่ยแสดงถึงอะไรเรดาร์จะเน้นการให้ข้อมูลฝน นะคะเน้นการให้ข้อมูลฝนเฉดสีก็จะสามารถบ่งบอกได้ว่ามีฝนหรือเปล่าแรงแค่ไหนนะคะคราวนี้พอเรดาร์ตรวจจับได้ปุ๊บนะคะก็จะมาลงข้อมูลในคอมพิวเตอร์แล้วก็ค่อยมาใส่กราฟิกพื้นทวีปนะคะพื้นทวีปแล้วก็มีการบอกรายละเอียดไปจนถึงเอ่ออำเภออะไรอะไรอย่างเงี้ยจังหวัดอะไรนะคะแล้วก็ใส่กราฟิกพื้นน้ำไว้ด้วยนะคะนี่ก็คือการประมวลผลของเรดาร์ตรวจอากาศนะคะ อ่าเรามาดูรายละเอียดนะอย่างที่บอกนะคะเรดาร์ตรวจอากาศให้ข้อมูล เกี่ยวกับฝนก็คือพื้นที่ที่พบกลุ่มฝนพบที่ไหนนะคะความแรงของฝนทิศทางการเคลื่อนของฝนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยว่ามันมีทิศทางการเคลื่อนไปทางไหนมีแนวโน้มการเคลื่อนไปทางไหนนะคะ นะอ่ะ มีรัศมีการตรวจวัดหลายร้อยกิโลเมตรด้วยนะคะไม่ใช่แค่ตรวจวัดแค่อำเภอเดียวจังหวัดเดียวนะแต่ว่ามันเห็นเป็นภาพกว้างหลายร้อยกิโลเมตรนะคะโดยตรวจวัดค่าความเข้มของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่สะท้อนกลับมายังเรดาร์ นะคะมีการตรวจวัดเป็นค่าความเข้มของคลื่นนะคะอ่ะสรุปอีกทีนะคะเอ่อข้อมูลของเรดาร์ตรวจอากาศได้จากการปล่อยคลื่นไมโครเวฟนะคะไปกระทบกับเมฆ เมฆที่ทำให้เกิดฝนก็คือเมฆคิวมูโลนิมบัสนะคะหรือนิมโบสเตตัสก็ได้แล้วก็แล้วคลื่นก็สะท้อนกลับมายังตัวรับสัญญาณที่ติดตั้งภายในเรดาร์แล้วก็ค่อยมาประมวลผลอีกทีนะ อ่านะคะอย่างที่บอกนะคะ ความเข้มของคลื่นที่สะท้อนกลับนะคะเขาจะมีการวัดนะแล้วก็ให้หน่วยเป็นเดซิเบลนะคะหน่วยจะคล้ายๆอะไรคล้ายๆเสียงเนาะแต่อันนี้เป็นความเข้มของคลื่นนะคะที่ที่ตรวจจับนะคะหน่วยเป็นเดซิเบล ปึ๊บนะคะการแสดงผลอย่างที่นักเรียนเห็นนะคะตั้งแต่สไลด์แรกก็คือแสดงผลด้วยสีสันที่มีความแตกต่างกันนะคะคราวนี้ถ้ามีเมฆล่ะเอ้ยถ้ามีฝนล่ะถ้ามีฝนเริ่มเกิดขึ้นนะคะถ้ามีฝนเริ่มเกิดขึ้น ความเข้มของคลื่นที่สะท้อนกลับจะมีตัวเลขเริ่มต้นที่ ยี่สิบ ถ้ามาที่ ยี่สิบ ก็คือมีฝนเกิดขึ้นแล้ว ฝนที่ ยี่สิบ ก็คือเป็นไง เป็นฝนโปรยอ่ะ เป็นฝนเบานะคะ แต่ถ้า สิบเก้า เรามีฝนหรือยัง ถ้าความเข้มของคลื่นที่สะท้อนกลับอยู่ที่ สิบเก้า เดซิเบล ก็คือยังไม่มีฝนนะคะ ยังไม่มีฝน แต่เมื่อใดก็ตามที่ตัวเลขขึ้นที่ ยี่สิบ ก็คือเริ่มมีฝน โดยฝนที่ ยี่สิบ จะเป็นฝนที่มีกำลังอ่อนที่สุดนะคะ แล้วก็เฉดสีที่ปรากฏนะคะ เมื่อเริ่มมีฝนที่ ยี่สิบ เดซิเบล ก็คือจะเป็นเฉดสีเขียวนะคะ เขียว โดยการไล่เฉดสีเป็นอย่างนี้ อ่ะ การไล่เฉดสีนะ เฉดสีก็จะไล่จาก เดี๋ยวครูลบปากกาก่อน ไล่จากเขียวไปเขียวอ่อนมาเหลืองนะคะ ไปส้มไปแดงและม่วง ม่วงคืออะไร ม่วงคือฝนตกหนักนะคะ และยิ่งม่วงไป ไปม่วงขาว ม่วงออกขาวเนี่ย อันนี้ยิ่งหนักเลยฝนนะคะ อ่า แต่ถ้าเป็นเฉดสีเขียว เขียวเข้ม อ่า เขียวเข้มก็คือมีฝนอ่อนนะคะ ในที่นี้เราจะต้องไปดูด้วยว่า เอ่อ ยี่สิบ เดซิเบลเนี่ยมันอยู่ช่วงเขียวตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือดูข้อมูลประกอบกันนะคะอ่า คราวนี้เรามาดูข้อมูลประกอบกันเลยนะคะ เพื่อเสริมความเข้าใจนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าคือข้อมูลกราฟิกนะคะ ก็คือชัดเจนมาก เขาพยายามใส่อำเภอต่างๆนะคะ นะ เรดาร์นี้นะคะ เป็นเรดาร์จากสถานีตรวจอากาศสุวรรณภูมินะคะ ข้อมูลที่ออกมาก็ใส่รายละเอียดว่าสุวรรณภูมินะคะ นี่นะ แล้วก็เอ่อรัศมีเป็นไงคะการตรวจนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ เออ ก็คือมีข้อมูลต่างๆอยู่ข้างใต้นะคะ เยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ แต่ไฮไลท์ที่เราจะมาดูคือตรงนี้ เห็นเส้นสีดำตรงนี้ไหมที่ขีดเนี่ย เส้นสีดำตรงเนี้ย อันเนี้ยคือ เอ่อ ความเข้มของคลื่นที่ ที่สะท้อนออกมานะคะ ที่ ยี่สิบ เดซิเบล นักเรียนจะเห็นว่า ยี่สิบ เดซิเบลเนี่ยเขาเริ่มเป็นไงคะ เริ่มมีฝน แต่ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบ คือไม่มีฝน ไม่มีฝนนะคะ และ ยี่สิบ เดซิเบลเนี่ย ก็คือเป็นโทนสีอะไรคะ สีเขียวนะคะ สีเขียว และถ้ายิ่งมีฝนมากขึ้นไป ก็คือจะออกไปโทนเหลืองส้มนะคะ ส้ม แล้วก็แดง แดงขึ้นไปแดงเข้มนะคะ แล้วมาม่วง ม่วง แล้วก็ถ้าฝนแรงที่สุดจะไปทางม่วง แล้วก็ขาวเลยนะคะ นี่ก็คือเอ่อฝนตกหนักมาก บางบริเวณอาจจะมีลูกเห็บตกได้นะ อันนี้เป็นข้อมูลจากเรดาร์ตรวจอากาศนะคะ เออ นี่ตรงนี้เนี่ยน่าจะมีฝนค่อนข้างมากกว่าบริเวณอื่น เพราะว่าโทนสีออกไปทางสีแดงใช่ไหม แต่ถามว่าภาพนี้มีโทนสีม่วงไหม ยังไม่มีโทนสีม่วงนะคะ แสดงว่าฝนก็ไม่ได้ตกหนักขนาดที่ ที่จะเอ่อหนักมากปริมาณมากกว่าร้อยมิลลิเมตรต่อชั่วโมงยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะนี่ก็คือเป็นการแปลผลจากเรดาร์นี่อันนี้เอามาให้เห็นนะคะเป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะก็จะมีการตรวจจับแบบนี้แหละก็จะเห็นเลยว่ากลุ่มฝนมาแล้วกำลังเคลื่อนที่ไปทางไหนนะคะฝนเอ่อมีการตกมากน้อยขนาดไหนนะคะอันนี้ยังไม่มีเอ่อฝน เฉดสีม่วงปรากฏเนาะจะมาออกเป็นเฉดสีส้มส้มแดงประมาณนี้นะคะเราก็ต้องไป เทียบเฉดสีอีกทีว่าฝนจะตกมากน้อยขนาดไหนนะคะแต่ว่าเอ่อถ้าเป็นสี ออกเขียวออกอะไรเงี้ยเขียวเข้มอันเนี้ยก็คือ ถ้าเป็นเขียวเขียวยิ่งเข้มก็แสดงว่าบริเวณนั้นยังไม่มีฝนนะคะ แต่ถ้าเป็นเขียวที่มาประมาณเนี้ยยี่สิบเดซิเบล ตรงเนี้ยนะคะเฉดสีเขียวแบบนี้ขึ้นไปก็คือบริเวณนั้นก็จะมีฝนปรอยๆฝนอ่อนๆฝนน้อยๆไม่หนักมากอ่ะจบแล้วนะคะสำหรับ เรื่องของเรดาร์ตรวจอากาศ เนาะ สำหรับวันนี้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ